สวัสดีครับ ที่นี่ คีรีวง อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ก็ ทางด้านนี้จะเป็น จุดกางเต็นท์ ก็ลูกค้าจะเอาเต็นท์มาเองหรือว่า มา เช่าเต็นท์ที่นี่ก็ได้ครับมีบริการจุดจอดรถมีห้องน้ำมี ไวไฟ มีอุปกรณ์ปิ้งย่างครับแล้วก็ นี่ครับ เล่นน้ำ มีจุดเล่นน้ำมีหินเยอะแยะเลย คีรีวงก็อากาศดีที่สุดในประเทศไทยครับ ตอนนี้ผมได้มาถึงแล้ว คืนนี้ผมจะพักที่นี่ครับ ก็ผมพา ไม่ได้พาเต็นท์มาและก็ผมไม่ได้เช่าเต็นท์ของที่นี่ด้วย ผมนอนในรถ ก็ไปคุยกับเจ้าของสถานที่เมื่อกี้ก็บอกเขาว่าผมจะขอใช้สถานที่จอดรถนอนแล้วก็ขอใช้ห้องน้ำเจ้าของเขาก็ใจดีครับไม่คิดค่าบริการเลย ก็พักฟรีครับคืนนี้แล้วเดี๋ยวผมก็จะเล่นน้ำที่ ที่จุดนี้ครับผมจะอาบน้ำที่ตรงนี้ ทางฝั่งโน้นครับ ก็จะมีเต็นท์เยอะแยะเลย หลายหลังเลยครับบริการนักท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวอยู่หลายคน ครับ นักท่องเที่ยวก็เล่นเล่นน้ำกันอยู่